อ้าวสวัสดีครับ
เจ้าของอยู่น่ะ
เดี๋ยววันนี้มากับทิศอึ่งกำลังจะไปดูสวนมะขามเทศกันเดี๋ยวตามผมบอยเศรษฐีนาคราชมาเลยอย่าเพิ่งปีนหนีไปไหนไปชมกันเพลินๆตามมาครับกลับกล้องก่อน
อยู่ เห็นนะเห็นแล้ว อยู่นี่หว่าจะเอาความเทศสักวันเนี้ย
เฮ้ยดิค่อยๆย่องดิค่อยๆย่องนิดนึง
เจ้าของอยู่
กันนั่นแหละเราถึงต้องค่อยๆย่องไง
เอาแล้วเหรอเนี่ยสวัสดีครับสวัสดี
เอาเลยเอาเลย วันนี้เราจะมารีวิวสวนมะขามเทศ
เจ้าของอยู่ ใช่มะขามเทศฝรั่งสะเดาโอ้โห
โอ้โหเยอะเลย
เยอะเลย
ค่อยๆย่องไปนิดนึง หมอบคานได้ไหมคานแบบคานหมาได้ไหม
ไม่ต้อง ไม่ต้องหรอก
เราจะ
เขาเห็นเราแล้ว
อ๋อเขาไม่ว่าใช่ไหม
ไม่ว่า
เอาเราเดินไปทักทายกันหน่อย
ได้
อันนี้เราอยู่ที่แก่งคอยสระบุรีเนาะ
แก่งคอยสระบุรี
บอกไว้ก่อนเดี๋ยวท่านผู้ชมก็งงว่ามันมาที่ไหนกันอีกมันไปโผล่กัมพูชาไปโผล่เพื่อนบ้านหรือเปล่า
นี่มันมาง่ายๆเลยลงจากถนนไอ้เขาเรียกอะไรพหลโยธินเหร
พหลโยธิน
อลงมาประมาณสัก10 กว่ากิโล
เขาเรียกแยกผู้แค
แยกภูแค
แยกผู้แคที่ไปทางเพชรบูรณ์ได้สระบุรีได้
ใช่
อ่ะ กี่กิโลนะถึงจากตรงนั้นมา
ประมาณ10 12 กิโล10 กว่ากิโลนี่เนี่ย
10 กิโลถึงตรงนี้เลย วันนี้เราก็จะมีรีวิวสวนมะขามเทศ
โอ้โหแล้วนี่ดูเห็นไหมนี่กำลังเก็บ
ที่อื่นถ้าเรารีวิวเสร็จเนี่ยถุง
ถุงในรถ
เอามาถุงหรือกระสอบ
ไม่ กระสอบ
กระสอบใช่ไหม
<laughs> ถุงไม่เอามันเล็กไป
นี่ ขอสักฝักได้ไหม
ได้
พี่เขาไม่ว่านะ
ไม่ว่ามันเนี่ยเขากำลังเก็บเลยเนี่ยโหดูนี่ แต่ผมคนไม่ชอบกินนะเพราะว่าผมชอบกินกระเทศหมาดไอ้ฝาดที่มันแกงส้มอ่ะอร่อย
อ๋ออันนี้มันใช่ไหม
อันนี้ มันก็
เดี๋ยวขอดูนิดนึง
ดี นี่ดูนะ นี่มันนะ
โลเท่าไหร่เนี่ย
ตอนนี้เขาขายส่งโลละ80
80
เมื่อก่อนใน 100 120
อ๋อ อันนี้ลงมา
ลงมาเพราะว่ามันเยอะแล้ว
เดี๋ยวอย่างนี้แล้ววันนี้เราจะไปรีวิวสวนต่างๆที่ทิศอึ่งบอกอะแล้วเราจะแวะไปคุยกับพี่เขาแป๊บนึง
ครับผม
แล้วเราก็จะ
เก็บของกลับบ้าน
นะ <laughs> กี่
<laughs> เยอะนะดกนะมันได้ผลผลิตหมดแล้วอ่ะ
ประมาณกี่ต้น
เป็นร้อย
พี่อึ่งไม่ขโมยป่ะนะ
เจ้าของที่
อ๋อเจ้าของเลยใช่ไหม
โอ้โหกำลังสอยกันเลย
พี่อึ่งพาไปทักทายพี่เขาหน่อยนิดนึง
ได้สวัสดีครับ อันนี้ก็สอยตะขบ
สอยตะขบ
<laughs> มีเล่นมะขามเทศ
ตะขบเทศ
อันนี้กี่ปีพี่
อ๋อได้ปีได้ขวบพอดีนะ1 ปี
เนี่ยนะขวบหนึ่งเก็บผลผลิตได้แล้วโอ้โห
กำลังเริ่มเข้าปี2นะ
แล้วในนี้มันมีอะไรบ้าง
โอ้หลายอย่าง
ในสวนของพี่เนี่ย
หลายอย่าง
หลายอย่างมีอะไรอ่ะ
มะขามเทศ
มะขามเทศ
แล้วก็ฝรั่ง
ฝรั่ง
สะเดา
สะเดา
กล้วย
กล้วย แล้วจะลงข้าวโพดอีกข้าวโพดหวานนะ
ข้าวโพด
ข้าวโพดหวานข้าวโพดกันเหนียวอ๋อลงอาหารสัตว์ไป
ครับ
เพราะว่าที่เหลือมันเยอะใช่ไหม
ครับ
อันนี้มันกี่ไร่นะ20 ไร่
20 ไร่กับอีก
3 งาน
ครับ
อ๋อเกือบ21 ไร่เนี่ย
ครับเศษ
คือว่าปลูกต้นไม้เนี่ยแทบหมดแทบเต็มพื้นที่ใช่ไหม
ก็เหลือไว้ปลูกข้าวโพด
อ๋อ
มี7 ไร่ 8 ไร่เนี่ย
โอ้โห อันนี้ก็มันมีหลายรุ่นเนาะปีหนึ่งกับ8 เดือน7 เดือนโอ้เดี๋ยวไปดูแปลงไอ้ตรง7 เดือนก็เก็บผลผลิตได้แล้วด้วย
เก็บได้ด้วยแล้ว
ได้หมด
อันนี้พี่เขาคือชื่อพี่อะไรนะชื่อ
หนุ่มครับ
หนุ่ม
อ๋อพี่หนุ่ม
คือ
ผมรู้จักแล้ว
80 ปีก็ยังหนุ่มอยู่
อ๋อหนุ่มตลอดอายุเยอะก็ยังหนุ่มเสมอ
<laughs> ใช่
อันนี้
น้อยหนากำลังออกยอดเดี๋ยวก็ติดดอก
โอ้นั่นหนาเห็นพี่
อ๋อ พี่หนุ่มนี่คือเจ้าของโดยตรงเลย
เจ้าของตรงดิ
อันนี้พี่หนึ่งกำลังให้พี่หนุ่มเนี่ยเก็บ มะขามเทศให้เราใช่ไหม
อาจกระสอบอยู่ในรถกระสอบท้ายรถนะพี่
กระสอบเลย
หลังมี
อ๋อหลังมีอีก
อันนี้มาที่ไรนี่หมดทั้งสวนนะ
หมดทั้งสวน
ยิ่งกว่าเพี้ยอีก
ลูกพี่บอก
ไปพี่หนุ่มเดี๋ยวขออนุญาตเดินพาชมกันหน่อยแล้วกันเนาะ ไปทางนู้นดีกว่า
เอางี้เนาะ
พี่เขาจะได้เก็บมะขามเทศให้เรา ไม่ค่อยโลภเลยนะเราเนี่ย
ไม่ค่อยโลภวันนี้เอากระบะมาทั้งคู่ด้วย
ขอดูตรงนี้หน่อยดิพี่
นี่
ในถัง
ในถังเหรอ
เราดูที่พี่เขาใส่แล้วดิ
โอ้ยเกือบเต็มถังเนี่ยถังนี้ก็เอา มีถึง3 โลนะผมว่านะ
เนี่ยนะ เขาส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะมีคนประเภทชอบกินพวกเนี้ย มันอร่อยไง
ดูทีวีดู
เพลิน เพลินกินแป๊บเดียวก็หมดโลละ
ใช่
ไปเดี๋ยว ขอบเขตเดี๋ยวค่อยดูทีหลังเนาะ
ครับ
พาชมพื้นที่เสาะเสาคืออะไรมีของกินเราไปที่นั่นก่อน
นี่แรงเลยนี่ตรงนี้ก็ ขวบกว่าขวบนึงขวบนึงขวบเต็ม
ขวบหนึ่งก็คือ
1 ปี
1 ปีโอ้1ปีได้ขนาดนี้ก็ไม่ธรรมดานะ
ของมะขามเทศ ใช่ อันนี้พอเก็บเสร็จแล้วเขาจะตัดแต่งกิ่งไม่ให้มันสูงแต่จะให้พุ่มมันเตี้ย
มันจะได้ออกอะไรออกลูกออกผลเยอะๆ
ๆใช่
อันนี้นี่มันมีประมาณกี่ต้น
ตรงกลุ่มเนี้ยนะ รู้สึกจะ200 ต้นนะตรงเนี้ย
มะขามเทศเนี่ยนะ
นะแล้วก็
200 ต้น
ลงไปอีก200 ต้น
ก็เป็น400
400 ต้น
ที่จริงแล้วอย่างนี้มันกินได้ไหมข้างหน้าเนี่ยบนหัว
เนี่ยมันอ่อนจัดยังไม่มีเนื้อ
อ๋อ มันยังรีบอยู่
ยังไม่มีเนื้อ
ประมาณสักเดือนกว่าๆได้ไหม
ได้
เรานี่ก็เป็นมือใหม่ในการรีวิวมะขามเทศนะ
ใช่
ปกติจะเป็นพวกอย่างอื่นมะม่วงอะไรไป
มะม่วงทุ่งนาเงี้ยเนาะ
อันนี้อะไรอ่ะ
นี่ฝรั่งห่อแล้ว
ฝรั่งอะไร
ฝรั่งกิมจู
ทำไมถึงเรียกกิมจู
มันเป็นชื่อสายพันธุ์มัน
มาจากเกาหลีเหรอ
ไม่ใช่มันเป็นชื่อสายพันธุ์มันกิมจูเนี่ยคือว่าในมันจะนุ่มเม็ดจะน้อย
อ๋อ แข็งนอก นุ่มในอ๋อ
นุ่มในเขาบอกจะต้องเด็ดเนี่ยเขาดูฟูๆเลยเด็ดคนคือคนสูงอายุ60ขึ้นเนี่ยบอกว่า
อร่อยเลย
อร่อยเลย
ไม่ต้องเคี้ยวคือคนสูงอายุเนี่ยฟันไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นมันเหมาะแล้วเขาทำอะไรไว้เนี่ยไอ้ขาวๆเนี่ย
ใช่ อ่ะห่อที่ห่อไม่ให้เพี้ยไม่ให้แมลงมันตอมแล้วก็ให้ผิวมันสวย
อ๋อเอ้มันมีส่วนหนึ่งเขาบอกว่าที่อึ่งไปเยี่ยมเนี่ยมันยิ่งกว่าเพี้ยลงเยี่ยยิ่งกว่าไอ้นี่ลงอีกใช่ไหม
สวนม่วงนั้นเหรอ
อ่า
เรียบร้อยไปแล้ว
เพี้ยลงบางทีมันจะกินแค่ไม่กี่ลูก
อ่ะ
ที่อึ่งลงไปนี่กระบะหนึ่งรถกระบะหมดอะ
ประมาณเกือบตัน
เกือบตันเลย เขาเรียกว่าค่ารีวิว ฝรั่งนี่มีเยอะไหม
ฝรั่งนี่ ตรงนี้นะ200 ต้น
เราเดินกันไปเรื่อยๆนิดนึงที่แล้วเราก็จะอธิบายให้ท่านผู้ชมได้ฟังว่า อันนี้มันอยู่ที่แก่งคอย
ครับ
แก่งคอยสระบุรีห่างจากกรุงเทพสักกี่กิโล
กรุงเทพเนี่ย100 กว่าๆเพราะมันวิ่งนี่ไงผ่านสระบุรีมาเลย
ตรงดิ่งเลยพหลโยธิน
ตรงดิ่งเลย
เอาง่ายๆให้ท่านจับแยกผู้แคก็ได้ แยกผู้แคอำเภอสระบุรีก็จะมาจากนี่อีก10 กิโลก็ถึง
ใช่ใช่บางคนอยู่กรุงเทพแต่อยู่ค่อนไปทางนู้นชนทางนู้นเนาะ
มันก็เลยตอบยาก มันมีทั้งหมดกี่ไร่ในพื้นที่เนี่ย
20 ไร่3 งาน43 ตารางวา
กี่โฉนด
2 โฉนด
2 โฉนดใช่ไหมแต่ขายยกแปลง2 โฉนดเลย
ยกสิ
เขาขายเท่าไหร่
อันนี้เหรอ โอ้ มันมีสวนได้แล้วนะเอาไปเลย 10.9 ล้าน
10.9 ล้าน กดเครื่องคิดเลขเฉลี่ยออกมาก็500,000 กว่าบาท
500,000 กว่าบาท
500,000 กว่าบาทในพื้นที่ของแก่งคอยสระบุรีนะ500,000 กว่าบาทในพื้นที่ที่มีสวนผลไม้อย่างนี้ ราคาผมว่า เราไม่ได้เชียร์ขายนะไม่ซื้อเราก็ไม่ได้ซีเรียส เราผมมองว่ามันราคามันสมเหตุสมผล
มันพร้อมแล้วไง เนี่ย
ข้อเสียแปลงนี้พี่อึ่งมีมองว่ามีอะไรบ้าง
คือมันลงจากลาดยางมาประมาณสัก300 เมตร
ลงจากลาดยาง300 เมตร
เป็นถนนลูกรัง
ลูกรังอย่างอื่นเขาดีหมด
แต่บ้านแต่รอทางนะ300 เมตรเนี่ย
ทรงอันนี้มันเป็นทรงอะไรพื้นที่ทรง
มันสี่เหลี่ยมอะ
สี่เหลี่ยม
ผืนผ้า
แล้วข้างๆว่าถนนเขายาวเลยดิ
อ้าวนี่ไงแต่มันเป็นลูกรังเข้าไปเลย
กี่เมตร
ตก200-300 เมตรอ่ะ
ถนนโอบเนี่ย300 เมตรและข้างหลังเขาว่ามีห้วยด้วยนะ
ลำห้วยนู่น
แต่มันไม่มีน้ำ
สายไฟเลยออกนอกนะออกนอกที่นะ
ไปงั้นเราไปโดนฉบกันนิดนึงคือตอนนี้ท่านผู้ชมจะงงแล้วก็จะบ่นเราว่ามันรีวิวยังไงไม่รู้ขอบเขต เอาง่ายๆเลยตอนนี้เราอยู่ตรงกลาง
ใช่
ท่านงงก็ไม่เป็นไรอ่ะดูแค่ให้รู้ว่าสี่เหลี่ยมแล้วไม่มีผลไม้อย่างเงี้ย
เอางี้เอาหันไปตรงนี้ ป่าไผ่นี่ใช่ไหมถนนลูกรังมันจะเลาะป่าไผ่ไปเลย
เดินเดินอีกนิดนึงไหม
ติดที่เรา
เอาเนี่ยมันบอกว่ามีเพาะมะขามเทศฝรั่งแล้วมันมีขนุนได้ไง
ขนุนอ้าวเขาปลูกไว้บ้างที่
มีปลูกป่าปลายใช่ไหม
ป่าปลายแล้วก็ในนา
เขาใช้น้ำอะไรรด
มีบ่อบาดาล2 ลูก
มีบ่อบาดาล
2 ลูกเลย
ดินละดีไหม
เอาดูดิดู
รสชาติเป็นไงบ้างที่นี่ดิน
ไปแล้วโอ้ย ใคร
ยังไม่รู้รสใช่ไหม นี่ดูดินดำเมี่ยมเลย
เอาดูดินก่อนนะเดี๋ยวก็ดูถนนเนาะ
ดินมันเหมือนกันทั้งผืนแหละ
ทั้งผืน
ที่อย่าบอกนะจะเอามาโขกหัวตัวเองอ่ะ
โอ้โห ตอนนี้รอฝนแล้วก็คุณพี่บอกเดี๋ยวจะต่อเขาเรียกอะไรน้ำพุน้ำ
นะ
สปริงเกอร์เนี่ย
ให้เราพื้นที่ที่เห็นนี่ทั้งหมดเลยใช่ไหมที่
นี่เลยนี่แล้วก็โน่นขามเทศเห็นไหม
คือใช่ไหมที่มันเป็นดินตรงเนี้ย
ทั้งหมดเป็นก็เนี่ยก็จะปลูกข้าวโพดเขาถ่ายไปแล้ว
ตรงนี้ของเราทั้งหมด
นู่นมะขามเทศแล้วก็น้อยนาดูด้านหลังนู่นน้อยนา
มะขามเทศได้ของเราไหม
ของเราสิ
ของเราหมดเลย
อันนั้นคือ 6-7 เดือนน่ะ
แล้วยันป่ายันชนป่าข้างหลัง
ป่าสูงเห็นไหม
แล้วตรงไหนที่บอกถนน
นี่ไงนี่เห็นมีเสา
ไฟ
เสาไฟเล็กๆเนี่ย
ถนนมันจะเลาะเข้ามาทางด้านหน้า
นี่คือเลยป่าไผ่ไปหน่อย
ป่าไผ่นี่อยู่ในที่เรา
ในที่
แล้วถนนป่าทางเข้ามาอยู่ตรงไหน
นี่ไงมานี่ นี่เห็นไหม
อุ้ยมีบ้านคนเยอะเลยดิ
ก็บ้านนี่เยอะแยะเลย
เดี๋ยวท่านผู้ชมจะคิดว่าเรามาอะไรรีวิวในป่าในทุ่งกัน
อ่ะเห็นง่ายๆหลังสีฟ้านะเลยหลังสีฟ้าไปมาสัก20 เมตรก็ถึงถนนใหญ่
นั่นนะ
ก็ตีสัก300 เมตรอ่ะ
แสดงว่าเข้ามานี่เข้ามาผ่านหมู่บ้าน
ผ่านหมู่บ้านมา
แล้วไอ้บ้านนี้บ้านใครเขาเนี่ยตรงเนี้ย
เนี่ยเหรอเอาก็พี่หนุ่มเขาทำเป็นเพิงเขาจะไว้คัดแยกฝรั่งอะไรยังไงแล้ว
คือเป็นโรงสำหรับที่กันแดดกันฝน
ใช่
แล้วก็เอาพวก อะไรทางพวกผลไม้ต่างๆเนี่ยมาคัดแยก
คัดแยกอันไหนเสีย
เหมือนโรงคัดแยกโรงจอดรถก็ได้
ใช่ แล้วก็มีห้องน้ำ
มีด้วย
มีห้องน้ำด้วย ไฟฟ้ามีประปามีนะ
ไฟฟ้า
แล้วก็มีบาดาล2 ลูก
บาดาลก็มีอุปสรรคหรือข้อเสียก็คือมันเป็นถนนเข้ามาประมาณสัก300 เมตร
ใช่
แต่ราคาเนี่ยไร่ละ500,000 กว่านี่ผมก็ว่ามันไม่ได้แพงอะไรมาก
โอ้โหผมว่า
เป็นโฉนดคุดอะไร
คุดแดงที่
ทั้งคู่เลย
ทั้งคู่
ทิศทางเป็นยังไงบ้างที่
เอานี่ เอาก็ง่ายเลยทิศเหนืออยู่ตรงนี้
แสดงว่าถนนเนี่ยมันเริ่มถนนในโฉนดมันเริ่มจากตรงนู้นใช่ไหมที่
นั่น
แล้วมันก็เลาะไปเรื่อยๆ
ใช่
เราหันหน้าเข้าถนนคือทิศเหนือ
ทิศเหนือ แล้วได้วิวภูเขาที่สวยอะนู่น
อ๋อมีภูเขาด้วย แล้วไอ้เสาไฟแรงสูงอะไรนี่ไอ้สายไฟมันผ่านเราไหม
ไม่ผ่าน
ไม่มีผ่าน มันผ่านท้ายอยู่หน่อยหนึ่งนี่
นิดเดียว
นิดนึงตอนท้ายหน่อยนึง ไปบอกเขาทำไมเดี๋ยวท่านผู้ชมก็รู้แล้วไม่มาซื้ออีก
เขามาถ้าเขาจับจองเป็นเจ้าของเขาก็รู้
หน่อยนึงตอนท้ายแต่เพียงแต่ว่าไม่ต้องไปกลัวหรอกด้านท้ายเราไม่ได้ไปปลูกบ้านแล้วต้นไม้ไม่ได้สูงขนาดนั้น
ใช่คือเสาไฟมันอยู่นอกพื้นที่สายไฟมันอาจจะมีนิด
ถูกต้องคือเสาไฟไม่เกี่ยวกับเราแต่สายไฟมันมีผ่านข้างหลังอยู่หน่อยนึง
ใช่
ไปเราเดินกันไปเรื่อยๆที่อื่น
แต่ที่นี่ก็ วันนี้ร้อนนะอากาศร้อนนะ
ร้อนร้อนร้อนแต่เพื่อความอิ่มท้องของพวกเรา
ใช่
เราทำได้
อย่างไรวันนี้ไม่ได้ค่ารีวิวเราก็ได้ <laughs> มะขามเทศกลับบ้าน
ฝรั่งได้ไหม
ฝรั่งด้วย
แล้วข้างหน้าในต้นอะไร
เนี่ยตะขบเนี่ยบอกเมื่อกี้ตะขบ
อันนี้เขาขายใช่ไหม
ตะขบเขามัน
สอยขายไหม
เอาไว้ล่ม
ไว้ล่มใช่ไหม มีลูกไหมพี่
มีแต่มันต้องลูกแดงๆนี่ไงเจอ
ขอให้ท่านผู้ชมได้ชมนิดนึง
นี่ลูกตะขบ
สุกไหมนะลูกสุกไหม
สุกแล้ว
ไม่บางทีเด็กสมัยใหม่นี่ไม่รู้ว่าตะขบเป็นยังไง
นี่ อันนี้สุกจัดแล้วอันนี้คือจะออกจะสุกแล้วแต่มันจะหวาน
บางคนเขาก็กินได้บางคนเขาบอกไม่เคยกิน
เนี่ย
มันเป็นธรรมชาติธรรมชาติ
หวาน
เพราะฉะนั้นธรรมชาติเราเนี่ยมีอะไรก็อิ่มท้องได้เสมอ
โอ้โหผมเนี่ยเห็นอะไร เก็บได้กินได้อะ
ไปถึงพาไปเดินดูหน่อยดิ
ไปที่โอ้โห
ไม่พออีกเหรอ
หวานดิ
ติดใจตะขบเลยใช่ไหม
เดี๋ยวตะขบ
เดี๋ยวก็มะขามเทศก็ไม่อิ่มมันก็อิ่มแล้วดิมะขามเทศก็ไม่ได้กินกันหรอก
ให้คุณพี่ไปขายดีกว่างั้นก็
นี่เขาเขียวนะยิงเนาะ
นี่ฝรั่งเห็นไหม
เรารีวิวเนี่ยเจ้านันวาเลนไทน์กันอยู่แล้วอ่ะ
เนี่ยนะโอ้โหลืมวันลืมเดือนเลย
จะวาเลนไทน์อยู่แล้วยังเขียวขนาดนี้อยู่เลย
ใช่
แต่ตรงเนี้ยที่อึ่งนี่ เดี๋ยวพี่เขาปลูกข้าวโพด
ใช่ครับ
ถ้าเขาปลูกอะไรนะปลูกข้าวโพดมันก็จะเขียว
เห็นว่าไถไปแล้ว
เตรียมหว่านแล้วนี่
ใช่
ไอ้ไม่เขียวไอ้แบบอย่างเงี้ยเรายังไม่ไปดูดีกว่าเรามาดูอะไรที่มันเขียวๆเจริญหูเจริญตากัน
เนี่ยดู ฝรั่งเห็นไหมบอกแล้วเป็นร้อยเป็นร้อยต้นเห็นไหม
มีพริกด้วยเหรอ
พริกก็มี
โอ้โห
ชะอมก็มี
โอ้ชะอมต้นเล็กๆใช่ไหม
นี่
เฮ้ยผมว่า10 ล้านอะไรนะ10 ล้าน 9
10 ล้าน 9
ผมว่ามองคนที่มีเงินเนี่ยดีเอาไปฝากแบงค์ แล้วก็เอามาทำอย่างเงี้ยมาปลูกบ้านได้ด้วย
ใช่
มาเหมือนกับว่า เพิ่มมูลค่า
โอ้โหมันได้อยู่แล้ว
ทำไมพี่เขาถึงขายในเมื่อทุกอย่างมันดีขนาดนี้
อ้าว ลงทุนไปแรก <laughs> บอกตรงๆเลย มะม่วงลงมะม่วงไป
อ่า
ผมไม่ได้ผลผลิตหรือรู้ออก
อ่า
ไปกู้เข้ามาอีกมาลง
นี่ทับ
นี่ทับนี่
แค่นั้นเองไม่ต้องอธิบายมากเป็นปัญหานี้เป็นปัญหาเบสิกใครๆก็เป็น
โอ้โหนั่นแหละ
คือนู่นยังสุดนู่นเลยใช่ไหมที่
รู้เลยโน่นเลยคุณพี่ผู้หญิงก็เก็บนู่นไหนมา
สุดเลย อ๋อ
เก็บกันสองคน
คือก็ช่วยกัน
ตรงนี้จะไปได้ไหมเนี่ยมัน
เฮ้ยที่ตรงนี้มีน้ำพุด้วย
ไม่ใช่ในระบบน้ำหยดเขา
อ๋อน้ำหยดใช่ไหมอ๋อผมนึกว่าโอ้โหเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาตินี่จะออกข่าวแล้วเนี่ย
ระบบน้ำเนี่ยเขาไม่ดึงออกนะเขาตะไคร่
คาไว้
ขาไปเลย
สปริงเกอร์แบบฝัง โอ้แล้วก็มีต้นกล้วยด้วย
กล้วยดูดิ
โอ้
โอ้โห
อวบอัดเลยอ่ะแสดงว่าลูกนึงนี่ต้องใหญ่แน่เลย
อ่ะเดี๋ยวนี่มาดูนี่
อะไร
ไม่ได้โม้ กล้วยที่
ทำไมอ่ะ
นี่
ที่จริงอันสะเดานี่มีช่อมีดอกด้วยเหรอ
สะเดานี่คือเดี๋ยวเขาตัดแต่งกิ่งเพราะเนี่ยมันโรยแล้วมันโรยเขาเรียกโรยมันหมดรุ่นสะเดามันเขาตัดแต่งกิ่งเนี่ยมันจะออกเงี้ยแล้วก็
อ๋อ มีมันก็มีขมด้วย
ใช่
อ๋อนี่บางทีเรารีวิวนี่ก็เป็นความรู้เนาะ
มันเยอะ
คือหลากหลายอ่ะ
หลากนะ หลากหลาย
ไหนอะไรจะกล้วยอะไร
น้ำว้าที่ดูลูก ขวดเอ็มยังไงอย่างนั้นอ่ะ
โอ้โห
ขวดเครื่องดื่มชูกำลังอ่ะ
หวีเท่าไหร่เนี่ยประมาณ
หวีนึงเหรอ
กี่บาท
อ่ะผมให้เลยตอนนี้นะ35
35เครือนี้มีกี่หวีประมาณ
1 2ประมาณ10
10ก็350 บาท
โอ้โห
โอ้
นี่10คือผมนับคร่าวๆนะอย่างน้อยมากกว่า
ต้นหนึ่งได้350 10 ต้นก็3,500
แล้วมันดูมันออกกับทุกต้นเลยนะ
แล้วถ้า100 ต้นล่ะ
เงินในกระเป๋าเท่าไหร่
ถึงเปรียบไงตรงนู้นนะถ้าไม่ปลูกข้าวโพดนะท่านยอมเสียค่าน้ำในการติดตั้ง submerse ปั๊มบาดาลน่ะแล้วคอยมาดูแลหน่อย มันก็คุ้ม
คุ้ม
บางทีเนี่ย เอาไปขายเนี่ยนะได้ทั้งบางทีเป็นพ่อค้าขายส่งเองก็ได้พ่อค้าขายปลีกเองก็ได้
ได้หมด
ได้ทุกอย่างเลย
เพราะตอนนี้คือง่ายๆเลยคือตลาดเดี๋ยวนี้มันเปิดเสรีหมดแล้ว
ได้หมดขายออนไลน์ยังได้เลย
โอ้โหยิ่งออนไลน์ยังดีเลย
แล้วก็ส่งเอา ที่อื่นมีแถวนี้ภูเขาเยอะเหมือนกันนะ
นี่ไง
ภูเขามารอบเลยแต่ภูเขามันอาจจะไม่สวยมากเพราะเป็นฤดูแล้ง
ใช่
ต้นไม้มันผลัดใบ คือที่ไหนมีน้ำที่นั่นจะมีความเขียวขจี
เนี่ยดูดิ
อย่างอันนี้เขารดน้ำต้นไม้ตลอดใช่ไหมหญ้ามันเลยสาระแนได้ไหม
ครับ
สาระแนขึ้น
<laughs> นั่นแหละ
จริงๆเขาไม่ได้ให้รดให้หญ้าขึ้นเขารดให้ต้นไม้แต่หญ้ามันก็คือมีผลพวง
เขาต้นไม้ ใช่
โอ้ ถ้าแปลงนี้ที่อึ่งพามาดูนี่นะเจอที่ไหนเนี่ย
เอานี้ดีกว่านี่ อบต.ภูแค
อบต.ผู้แค
เข้ามาอีกไม่ถึง10 กิโล
นัดเจออบต.ผู้แค
เพราะถ้าเรานัดไปเจอเขาอากินะนู่นมันจะไกล
มันจะไกล บางแปลงนี่ที่อึ่งนี่นัดเจอที่ สถานีตำรวจเลยไหม
ได้
บางแปลง
ใช่
ก่อนเจอก็มอบตัวเลยทำบันทึกประจำวันเลย
ทำบันทึกไว้ก่อน
ว่ามีข้าพเจ้านี่ได้พามานี่มีเจตนาดีไม่ได้ อะไรหลอกลวง FC บางคนกลัว
โอ้โหไม่ต้องกลัวหรอก เอาหนังหน้าเขาเรียกหนังหน้าใช่ไหมออกสื่ออย่างงี้
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเราไม่ทำอะไรท่านแน่นอน
ใช่
ไอ้ตรงนี้ยังเป็นแปลงเราอยู่หมดเลยใช่ไหม
โน่นถึงคันข้างนอกนู่น ง่ายๆเลยจากโน่นมาถึงเนี่ยประมาณ100เท่าไหร่140ที่ผมลอง
เท่าไหร่
ประมาณ140 เมตรได้นะ
ลึกละลึก
200 กว่า
200 กว่า ก็แสดงว่ามันเป็นผืนผ้าที่แบบ ไม่ได้ผอมอะไรมาก
ใช่
ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงแต่แปลงนี้เราคลิปนี้เราต้องขออภัยว่าเราไม่สามารถเดินพาได้รอบได้
โอ้โห
เราเอาแบบท่านจินตนาการแล้วกันว่าตรงนี้เรามาอยู่ตรงกลาง พี่ลองเดินไปนิดนึงมันมีนี่ มีมะละกอ
โอ้โหนี่ดูอันนี้เขาเรียกฮอลแลนด์
ทำไมเรียกฮอลแลนด์
สายพันธุ์ฮอลแลนด์ หนึ่งเนื้อมันจะไม่เละเวลาสุกอะเนื้อไม่เละแล้วมันจะหวาน
แต่ลูกมันจะเล็กๆใช่ไหม
ลูกเล็กๆมะละกอเนี่ยไม่นิยมตำส้มตำนะ
ทำไมอ่ะ
มันแข็ง
อ๋อมันแข็ง นิยมกินสุกกินดิบกินดิบใช่ไหมไอ้กินสุกใช่ไหม
กินสุก
ทานสุก ไอ้ที่ตำส้มตำนี่มัน
เขาเรียกว่าแขกนวลไอ้ แขกดำอะไรเงี้ย
อ๋อลูกมันจะใหญ่กว่านี้
ลูกใหญ่ ลูกบางสายพันธุ์ลูกมันจะไม่ใหญ่ลูกขนาดนี้แต่มันยาว
อ๋อเนื้อมันจะนุ่มกว่านี้
เนื้อนุ่มกว่านี้
อันนี้มันกรอบ
กรอบนะ นี่ยังไม่ตัวนู้นจะเหลืองแล้ว
พวกนี้นี่มีใครมาจองยัง
ตรงนี้เหรอ มะม่วงเนี่ย
ไม่ใช่มะม่วงที่ไหนแล้ว
มะละกอ คือง่ายๆเลยครับปล่อยให้มันพอเหลืองๆมันจะเขาเรียกอะไร5 จุดตรงเนี้ย เหลือง5 จุดแล้วก็เก็บไปแล้วก็ส่งลูกนึงอย่างน้อยๆก็มีถึง20 บาท
ลูก20 บาท
ต่อลูก
แสดงว่าอะไรนี้ก็เป็นเงินเป็นทองขายได้หมด
ได้หมด
แต่ขอให้อย่างน้อยเราก็มีทุนของเรามาบ้างเช่นถ้าเรามาเลยเนี่ยไม่มีทุนเนี่ยบางทีมันต้องมาควักเนื้อ ต้องมาบูรณาการมารีโนเวทมาพัฒนามาอะไรก็ว่ากันไป
ใช่ อันนี้เราตรงนู้นตกประมาณสัก200 ต้นนะมะขามเทศมานี้อีกอันนี้คือ6 เดือน อีก200 กว่าต้น
6 เดือนนี้ก็คือผ่านวันหนึ่งฝน
หนึ่งฝน
อ๋อมะขามเทศเนี่ยส่วนใหญ่มันจะออกฝักเรียกว่าฝักใช่ไหม
ฝัก
ช่วงฤดูแล้ง
ใช่เนี่ย
มกราถึงมีนาเมษา
อันนี้สงสัยจะหลง
เขาไม่เห็น
ไม่เห็นเนี่ย
แล้วทำไงต่อถ้าเขาไม่เห็น
ไม่เห็นแล้วก็
พี่เขาไม่อยู่ไม่มามั้งพี่เจ้าของมาไหม
อยู่ข้างหน้า
<laughs> สัมภาษณ์เพิ่งเสร็จมา ไม่ตกลงไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอา
โอ้โหหน้ากล้องนี่เป็นคนดีมากเลย เดี๋ยวจำต้นได้ใช่ไหม
จำได้สิ mark ไปแล้ว
เดี๋ยวปิดกล้องก่อนเข้ามา
เอาเชือกผูกไว้แล้ว เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ก็ อ๋อถึงริมเลย คือที่นี่ดินมันเป็นดินดำอย่างที่เห็นตอนแรกอะเนาะ
ใช่ครับ
แต่นี้ตรงนี้ หญ้ามันคลุมก็เลยไม่เห็นเพราะฉะนั้นเขาเจาะบ่อบาดาลได้แสดงว่าถ้าใครจะมาทำเหมือนกับสวนเกษตรก็มาเจาะบ่อบาดาลเพิ่ม
อุ้ยตรงนี้2 ลูกนะพอใช้นะ
พอใช่ไหม
ทางนู้นลูกหนึ่งและตรงนี้ลูกหนึ่ง
แล้วถ้าบางคนบอกอยากจะมาขุดบ่อได้ไหม
ขุดบ่อเอาที่ว่างๆเลย
เอาเลยตามสบายเลย
มันจะมีลำห้วยนู้นใช่ไหมลำห้วยนู้นแล้วก็นั่นแหละ
เก็บน้ำทำธนาคารน้ำของตัวเองไว้
เก็บน้ำอยู่
เนี่ยไปทางไหนมันก็มีทางรถที่ตรงนี้คือเขาไว้รถเหมือนเป็นขับไปเก็บได้ใช่ไหม
ใช่เดินไม่ไหวแล้วถ้ามันเยอะๆเข้า
โอ้โห
แบกออกมาไงอ่ะ
ก็เนี่ยภูเขาแต่ช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นภูเขาเขาเรียกว่าภูเขาปูน
เขาปูนเขาหินอ่อนอะไรนี่เนี่ย
มันไม่ใช่เขาที่แบบมีต้นไม้ขึ้นอะไรมาก
ครับ
มันอาจจะไม่ได้เขียวขจีมาก แต่ไม่มีระเบิดฝุ่น
ไม่มี
แก่งคอยเนี่ยหลายคนบอกไอ้มันมีระเบิดฝุ่นทำไม่ใช่ระเบิดฝุ่นดิระเบิดทำหินทำปูนซีเมนต์
ทำปูนมาคนละโซนกันนู้นไปทางนู้น
แต่แถว คนละฝั่งกันฝั่งนี้มันเป็นฝั่งของอนุรักษ์ในเรื่องของธรรมชาติอยู่ด้วย
ใช่
ไปเดินกันไปเรื่อยๆถึงแล้วไปส่งท่านผู้ชมตรงไหนดี
เอาในป่าป่ะล่ะ
เอาเลยอะพี่มัน
เนาะเนี่ยผมว่า
ถ้ามีในน้ำเราก็จะส่งในน้ำ
แล้วก็โผล่มาแลบลิ้นสองแฉก
แล้วก็ <laughs> ฝากลาท่านผู้ชมตรงในน้ำกันเลย
คนอะไรแลบลิ้นสองแฉก
ติ้งเสร็จนี้ไปไหนต่อ
อ่ะมีดิที่ลพบุรี
มีอีกใช่ไหม
มีอีก
โอ้ช่วงนี้คิวทองเลย
โอ้โห
แล้วช่วงนี้ทางกองถ่ายที่ช่องสามเขาว่าไงบ้าง
ของช่องสามบอกไอ้ทิศอื่นพักไว้ก่อนนะเพราะว่าคิวผมยาวเลยไงเขาบอกพักไว้ก่อนแล้วก็ช่อง7ก็บอกไอ้พักไว้ก่อน
อ๋อ คือไม่รับคิว
ไม่รับคิวให้
ช่วงนี้คือถ้าเงินไม่ถึงนี่จ้างที่อื่นไม่ได้เท่าไหร่นะ
ไม่ได้
ตอนละเท่าไหร่นะ
ฉากละ19 บาท
19 บาทถ้าต่ำกว่า19 บาทนี้เราก็ไม่รับ
ไม่รับ
แพงกว่าเราก็ไม่รับ
ไม่รับเอา 19 บาท
ต้องเป็นค่าครู19 บาท
ใช่ คนนั้นไม่ใช่ไหว้ครูนะ
ทางตรงนี้ช่อง3ช่อง7สะดุ้งแล้ว <laughs> พาดพิงเสียหมด
เอานี่เขาเนี่ยเขาใส่แล้วเขาลืมเนี่ยเก็บไปหมด
มันล่วงเองป่ะเป็นไปได้ไหม
เฮ้ยเขาใส่ไว้แล้วเขาก็กองไงเนี่ย
อ๋อคือมันเยอะจนที่บางทีไม่หวัดไม่ไหวอ่ะ
เนี่ย
อ๋อ
เห็นไหมล่ะเยอะนะ ผมว่าเนี่ยเอาถุงมาติดมาก็ดีแล้วมากินเนี่ยไอ้ที่เขาหลงเนี่ย
ผ้าขาวม้าได้ไหม
ผักมามันเล็กไป
เล็กไปไหมเสื้อเลย เอาสมัยก่อนเขาเป็นอย่างนี้นะเจออะไรนี่เขาถอดเสื้อกันเลยนะ
ใช่ ถอดห่อเลยเนาะ
แล้วก็สะพายบ่ากลับเลย
อันเนี้ยผมบอกก่อนเลยคือถ้าเรา เปลี่ยนเลยไอ้ที่ว่างๆเนี่ยเราข้าวโพดไม่เอาเอาปลูกพวก ขนุนพวก พุทราพวก
ได้ทุกอย่าง
ชมพู่
จะปลูกอะไรก็ได้หมดถ้าลองดูรุ่นพี่ดิรุ่นพี่มันก็คือต้นพวกนี้เขาปลูกไว้มันยังงามขนาดนี้
เอา ใช่
แล้วถามว่าทำไมพี่เขาไม่ปลูก
จะปลูกไงก็ทุนเยอะแล้ว
คือสองอย่างหนึ่งกำลังทุนไม่ไหว
ใช่
สองกำลังกายไม่ไหว เพราะเขาไม่ได้เขาทำเอง
ทำเองทั้งทุกอย่างตัดหญ้า
เขาไม่ได้จ้างคนอื่นนะ
แล้วก็เนี่ยตัดแต่งกิ่งเก็บผลผลิตไปขายเอง
พี่อึ่งขอดูดินอีกสักหน่อยได้ไหมซ้ายมือ
ได้
ให้มันแบบ มีไม้เขี่ยไหม
เอามือนี่เนี่ย
มือเลยใช่ไหมคืออยากให้ดูความร่วนซุย แถวนี้น้ำท่วมไหมเนี่ย
โอ้โห
มันสูง
น้ำท่วมที่นี่บ้านผมยุทธยาก็คงจะมิดหัวแหละ
ที่นี่มันสูง
นี่รอย
ตรงไหนก็ได้ตรงไหนก็ได้
เนี่ยรอยเขาเนี่ยไงเขาจะไม่เผาใช่ไหมเนี่ย นี่ ไถกลบเลย อันนี้ผมไม่ได้